สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Thotsanon นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Roblox ครับทุกคน วันนี้เรามาในมาดนักวิทยาศาสตร์นี่ไง นักวิทยาศาสตร์ Thotsanon ดูดิหนวดเขา firm เลย แล้วก็ผมขาวแล้วอะ <laughs> ต้องเสียใจยุ่มากครับ เราจะมาทดลองวิทยาศาสตร์กันครับทุกคน การทดลองของเราก็คือเราจะฉีดไวรัสเข้าไปในผู้ทดลองครับ แล้วเราก็จะสังเกตการว่าผู้ทดลองของเราจะเปลี่ยนเป็นอะไร สิ่งแรกที่เราต้องทำคือเอาห้องทดลองของเราเข้ามาก่อน นี่คือห้องของเรา นี่ไงเพื่อนเราเฮ้ย นี่มันแคทแนป ดูดิ มันวิ่งปวดเลย อุ้ยมันมีสัตว์ทดลองแคทแนปอุ้ยอุ้ยโอ้โหดูโอ้โห อุ้ย สัตว์ทดลอง หลุดออกมา เดี๋ยวเราไปของเราบ้างดีกว่าทุกคนแคทแนปมันตามเรามาดูดิมันตามเรามาแล้ว ฉันไม่ได้สร้างแกขึ้นมาไม่ต้องตามฉันปิดประตูก่อนอย่าเข้ามาเฮ้ยแกจะไปไหน นี่แผงควบคุมนี่เลย NPC ใหม่เรากดออกมา ปั๊บนี่หนูทดลองของเรา NPC 001 แล้วเราก็จะมี นี่หัวฉีด เป็นหัวฉีดยา แล้วก็มีแก้วน้ำแก้วน้ำเอาไว้ทำอะไรไม่รู้ โอเคเราหัวฉีดยามาเอาไวรัสตรงนี้ นี่ไงนี่ไงเรารอเอาสีอะไรดีอ่ะมันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยนี่ไงสีเหลือง เอาล่ะตอนนี้เราได้สีฟ้ามา คน ดูดิ ไวรัสของเราเป็นสีฟ้า ลองไป ที่ NPC ของเรา แล้วก็ ฉันจะฉีดนายแล้วนะนายพร้อมหรือเปล่า โอ้โห NPC ของเรามันเป็นเหล็กปะเนี่ยดูดิ คนเป็นเหล็กเราฉีดเขาที่ตูดก็แล้วกันนะ เหมือนเด็กอะนี่ไงโอ้ยไม่ได้โดนตูดครับโดนหลัง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยถอยก่อนถอยก่อนปิดประตูไว้ ดูดิ อุ้ยอุ้ย มันคืออะไรอะโล่เหรอ เฮ้ยหนูทดลองเรามีโล่ขึ้นมาครับ เฮ้ยแล้วมันไม่ขยับไปไหนเลยอะมีแต่โล่อย่างเดียว โอเค เราไปสีแดงเราอยากได้สีแดงอะ สีแดงมาหน่อย นี่โอ้ได้สีเขียวคน เมื่อกี้เป็นสีฟ้าอันนี้เราสีเขียว หวังว่า สัตว์ทดลองเรามันจะไม่ทำอะไรเรานะ เราจะเข้าได้หรือเปล่าเท่านั้นแหละโอ้โหเราโดนโล่มันกระเด็นเลยสวยแล้วทุกคนมันมีโล่ป้องกันเราจะฉีดยา เขาได้ไหมอ่ะ ดันเข้าไปอุ้ยได้อยู่นี่ไง ปักทะลุโล่ เราทำอะไรไม่ได้ทุกคน ดูนั่นไงเพื่อนเรากระเด็นเลยเห็นไหม ดูดิ เหลือแต่แขน กระเด็นเลยอะ เป็นโรคอะไรไม่รู้นั่นไง เรียบร้อย เพื่อนเราตุยไปแล้วครับ โอ้โหโล่นี้แรงมากเดี๋ยวลองปิด เราลองเอาน้ำใส่น้ำไปน้ำท่วม อุ้ยน้ำท่วมทำอะไรเขาไม่ได้อุ้ยลอยขึ้นไปแล้ว ดูดิจมป่ะ จมไหม อ้าวเฮ้ยสัตว์ทดลองเราหายไปเลย อ้าว หายไปแล้ว โอ้โหเขายิงแคทแนปกันใหญ่เลยทุกคนอุ้ยตายแล้ว นี่ไงไวรัสรูมทุกคนห้องนี้มีห้องเก็บไวรัส นี่เป็นไวรัสต่างๆโอ้อันนี้เสีย Robux อะ สัมผัสทอง เขย่าไวรัส เอกภพโอ้โหแต่ละชื่อ499 Robux เอาธรรมดาดีกว่า ซอมบากิ ซอมบากินี่มันคือซอมบี้หรือเปล่า อุ้ยแต่อันนี้มันเป็นรูปหัวกะโหลกลอยมาเลยนะดูดิ เฮ้ยอย่างนี้ต้องจัดละมาทุกคน เดี๋ยวไปดูกัน เห็นไหมหัวกะโหลกลอยขึ้นมานะ ถ้าฉี่เข้าไป มันจะเป็นยังไง พร้อม3 2ฉีดเข้าหัวเลยแล้วกัน ปั๊บเอาไม่ถึง ฉีดเข้าหัวเลย ปั๊บอุ้ยไม่เข้าหัวเข้าแขนปิดประตูก่อน ดู กายร่างเป็นอะไร อุ้ยเอาแล้วเป็นซอมบี้จริงไหมเนี่ย อุ้ย เอ้ยแกฉีดอะไรให้ฉันเอ้ยดูหน้าดิเอาแล้ว เฮ้ยมันเป็นซอมบี้จริงด้วยอุ้ย เฮ้ยเราตึงเขาไว้ก่อนได้ไหมตึงเขาไว้ก่อน ตึงนี่คือโยนใช่ไหมโยน อ้าวไม่ใช่ เดี๋ยว ดูก่อนวิธีจับขังได้ไหมเนี่ย เคลื่อนย้ายคืออะไร อ๋อเคลื่อนย้ายกลับตรงนู้น ทำให้ NPC มีเสถียรภาพ โอ้ยสวยละ นี่เราจับเขาตึงไม่ได้เหรอ โอเคงั้นเราก็ต้องโยน เคลื่อนย้ายไม่ได้ระเบิดล่ะ คนลองกดระเบิดเลยไหมระเบิดไปไม่ได้ NPC ระเบิดไม่ได้งั้นก็ เผาไฟไปดิ โอ้ยซอมบี้ตัวนี้ไม่ทนไฟเลยดูดิ เรียบร้อยตัวแตกอุ้ยอันนี้มันเป็นหน้าสีเหลือง นูบเหรอเราเอาหน้านูบ ไปดิ ไวรัสหน้านูบหัวเหลืองดูดิ ดูดิ มีไวรัสหน้านูบด้วยดูดิโอ้ยแล้วมันมองตามด้วยนะเราเลี้ยวไปทางไหนมันก็มองตาม เฮ้ยเดี๋ยวเราไปฉีดดู NPC แล้วอาจจะกลายเป็นนูบก็ได้ทุกคน ขี่เข้าไป นี่ไงเรียบร้อยหน้านูบ ออกมา เฮ้ยนั่นไง ไอ้เอาแล้วเฮ้ยกลายเป็นนูบจริงด้วยทุกคน นูบน้อยผู้น่ารัก โอ้รอเวลาตรงนี้ก็แล้วกันเราขี้เกียจไปนู่นแล้ว นี่ไงสีม่วง คืออะไรไม่รู้ครับสวัสดีนูบ ฉันจะเป็นต้องฉีดนายเข็มหนึ่ง นี่ไงปักเข้าไป สีม่วงเกิดอะไรขึ้นกับนายไหม อุ้ยตัวใหญ่ขึ้น เฮ้ยเจ๋ง แค่นี้ใช่ไหมไม่ขยับแล้วใช่ไหม สุ่มอีกทีได้สีชมพูอุ้ยดูดิ มีแสงอ่ะดูดิ มีออร่าออกมาเหมือนไอ้นี่เลยกาแล็กซี่ เฮ้ยขี่เข้าไปจะเป็นยังไง อยากรู้ไปดูกัน มาเข้าไปเลยครับนูบยักษ์ ปั๊บก็ไม่โดน นี่ไงเรียบร้อยปักพุงไปทีนึง อุ้ยมีออร่าอุ้ยกลายเป็นผู้หญิง เฮ้ยเจ๋งจังเลย โอ้ยกลายเป็นผู้หญิง เอาไหมได้สีอะไร อันนี้ สีส้ม เหมือนมีไฟอ่ะ อันนี้คือไวรัสไฟหรือเปล่าไม่รู้อยากรู้ต้องลองฉีดดู นี่โดนไป3 เข็มแล้วนะ เข็มที่4ปักเข้าที่แขน ปิดประตู เกิดอะไรขึ้นอ้าวเฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ มันชื่ออะไรคีนทัศทุกคนมันเขียนว่าคีนทัศ คีนทัศมันจะฆ่าเราไหม ถ้าฆ่าเราเราก็ต้องเอาไวรัส อีกชนิดหนึ่งสีน้ำเงิน ซึ่งอันนี้ไม่มีแสงไม่มีอะไรเลยเป็นสีน้ำเงินล้วนๆ ต้องลองไปฉีดดู มาเจ้าคีนทัศ เฮ้ยมันเป็นไอ้นี่ดูดิ หุ่นทอง ฉีดเข้าไปดิโอ้โหต่อยแล้วก็ได้เลยโอ้โหเรียบร้อย กลับไปดูห้องก่อน มันมาแล้ว โอ้ยโอ้โหต่อยโคตรแรง โอ้ยโอ้โห2 ทีเกือบหลับ แล้วเราฉีดสีน้ำเงินเข้าไปทำอะไรมันไม่ได้เลยเหรอ ดูดิ เฮ้ยมันเหมือนมีตุ่มแดงๆขึ้นอ่ะทุกคน เหมือนมันติดไวรัสมาดิมาดิเข้ามา เข้ามาเร็ว คีนัทเข้ามาเร็ว เปิดละเปิดประตูออกมา ล่อมันออกมาทุกคน เพื่อนจัดการให้หน่อยดิโอ้ยเพื่อนเราก็สร้างตัวอะไรออกมาเนี่ย มาดิมาดิเราเอาคีนัทมาจัดการนายแล้ว โอ้แล้วคีนัทมันไม่วิ่งมาหาเราด้วย โหเพื่อนเราสร้างเบอร์เกอร์บินได้ดูดิ โอ้ย ตอนนี้ <laughs> สัตว์ทดลองออกมาเพ่นพ่านโอ้โหไอ้นี่มันตัวอะไรเนี่ย โอ้โหนิโคอะไรเนี่ยอ่านไม่ทัน โอ้ย มีโคคาโดอะไรวะเนี่ยสวยแล้ว มันตามเราอยู่ คนโอ้ยตายแล้ว เฮ้ยคีนัทเราก็ล่วงไปเหมือนกันโอเครู้สึกว่าทุกอย่างจะกลับสู่ปกติแล้วทุกคน นี่อะไรอ่ะ แคทแนปนี่อ๋อนี่ไง ไวรัสแคทแนปฟรีด้วยนะ ลองไปฉีดดูดิมันจะเป็นแคทแนปจริงว่ะ จัดไปสิแคทแนป หูเป็นรูปหัวกะโหลกเปลี่ยนสีด้วยนะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ลองดู สวัสดี NPC เฮ้ยฉีดไม่โดนฉีดเข้าหัวได้ไหม ปักเข้าไปที่ตัว ปิดประตูก่อนเฮ้ยปิดประตูเร็ว ไกลล่างยัง อุ้ย ไฟดับด้วย อุ้ยมันแค่แนบออกมาแต่ว่ามันทำร้ายสัตว์ทดลองเรา มาจากไหนเนี่ยอุ้ยมันต่อยเราทะลุ ดีนะว่าเราขังมันไว้อยู่อ่ะมันต่อยทะลุได้ไงอ่ะ อุ้ยดูดิมันโหดจังเลย ปล่อยน้ำไปเลยแล้วกันตายตายไหม ตายไหม เฮ้ยมัน เฮ้ยตายอยู่มันจมน้ำแล้วมันจมน้ำแล้วดูดูดู มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว โอ้ ไม่ได้น้ำฆ่ามันไม่ตายทุกคนเหลือ55ช็อกช็อกคืออะไรช็อกไปดิ เรียบร้อย โดนไฟฟ้าช็อต นี่ เจอไวรัสง่วงนอน เดี๋ยวดูกันไวรัสง่วงนอน จัดไป ดูดิ หลับไหมอันนี้คือยานอนหลับ ปั๊บ เราไม่ต้องหนีมันเขียนว่าไวรัสง่วงนอน ไม่ต้องหนี ไว้ใจได้ไหมเนี่ย เฮ้ยไม่เห็นหลับอ่ะ อุ้ยหลับแล้วเรียบร้อยโอ้โห เสียงโกนเหมือนนี่เลย เกมพ่ออ่ะ <laughs> ขอกฟรี่ อ้าวหลับแล้วยืนหลับด้วย อ้าว โอ้โหเดินแบบสโลว์ครับ ดึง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 โหอันนี้เพลงต้องเข้าแล้วเนี่ย อ้าวหลับไปอีกแล้ว <laughs> อะไรเนี่ย ระเบิดก๋วยเตี๋ยวทุกคนไม่เขียนว่าก๋วยเตี๋ยว ลองดูดิ ดูดิ ก๋วยเตี๋ยว มันจะกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวเหรออยากรู้ไปดู โดนวัคซีนหลับยังหลับอยู่เอ้ยยังหลับอยู่ <laughs> ฉีดตอนหลับนี่เลยแล้วกันเดี๋ยวดูก่อนมันจะกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวไหมดูอุ้ย กลายเป็นเส้น ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยววะเนี่ย <laughs> เส้นหลับด้วยอะไรเนี่ย ดูดิ <laughs> อะไรครับเนี่ยเมื่อกี้กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวละมีอะไรอีกเป็นของกินใช่ไหม ตรงนี้อะไรอันนี้รักษา เนโคเมล่าคืออะไร อาโกเนล่าก๋วยเตี๋ยวระเบิด ฟิช นี่ไงเอาวัคซีนแช่แข็งไปเลยแล้วกัน ดูเดี๋ยวดูเส้นก๋วยเตี๋ยวแข็งกันทุกคน เราจะฉีดเส้นก๋วยเตี๋ยวมันแข็ง เอาเรียบร้อยเส้นก๋วยเตี๋ยวแข็งนะ ดูดิจะแข็งไหม เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไง เอาหลับไปแล้ว อุ๊ย ไม่แข็ง ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย เฮ้ยวัคซีนไม่เข้าเหรอ เฮ้ยแข็งแล้ว เปลี่ยนสีแล้ว กลายเป็นหิน โอเคเราใช้รักษาได้ไหม นี่ไงถ้าเรารักษามันจะหายไหมอะลองดูดิ ฉันจะรักษานายเอง เจ้าหนูทดลองของฉันเอา ฉีดไม่ได้ นี่ไงฉีดแล้วรักษาหรือเปล่า มาดูกันว่าเขาจะกลับเป็นปกติหรือเปล่าทุกคน โอ้โหใช้เวลานานมากเฮ้ยไม่กลับอ่ะ โอ้รักษาไม่ได้บอกเลย ถ้ารักษาไม่ได้ก็ต้องเผาแล้วกันปล่อยไฟ ตายไหม เรียบร้อย ยังหลับอยู่เฮ้ยไม่ตายเหรอ อ๋อเรียบร้อยแล้ว เราจัด C4 เลยแล้วกัน ทุกคน ตอนนี้เราได้ C4 มาแล้ว C4 นะไม่ใช่โซฟาบอกเลย <laughs> บันเทิงแน่งานนี้ ดู อุ๊ยสวยแล้ว มันหลุด C4 เราอ่ะ มันหลุด C4 เรา ตูม โอ้โหเรียบร้อย ตายหมู่ <laughs> โอ้โหอย่างแรง C4 เออ C4 แรงจริง ตายคู่เลย เราไปวายทีนึง นี่ไง โยนไปดิ นี่ไงโหวางติดขาแล้วงานนี้ อย่าเข้ามาใกล้เรา อย่าเข้ามาใกล้เราดู ตูมเป็นไงล่ะ C4 ครับไม่ใช่โซฟา แตกไป แคทแนปก็แคทแนปเถอะ เฮ้ยอันนี้เป็นรูปปืนอ่ะ คนเป็นรูปปืนลูกโม่ รีเบลเลียม รีเบลเลียมรีเบลเลียมคืออะไร อยากรู้ต้องลองรีเบลเลียม ปักจะกลายเป็นมือปืนหรือเปล่า เฮ้ยมือปืนจริงนะ ดูดิยิงเราใหญ่เลย โอ้โห เดี๋ยวเจอ C4 นะพ่อหนุ่ม เราไม่เผานายแต่เราจะโยน C4 เข้าไป โยน C4 เข้าไปปิดประตู C4 อยู่ไหนโยนหรือยัง โยนแล้วฟังเสียงตูม เรียบร้อย เฮ้ย นายจะมาฉีดตัวทดลองแล้วเหรอ เอาแล้วเพื่อเราฉีดอะไรให้ไม่รู้ ปิดประตู เราก็อยากรู้เหมือนกัน ยังไง ไม่มีอะไรเกิดอุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ยเพื่อเราฉีดซ้ำรักษาเหรอ อุ้ย อ๋อรักษา เราผสมไวรัส เข้าไปอีกอะไรก็ไม่รู้ ผู้เชี่ยวชาญระดับ3ฉีดเข้าไปเลย ฉีดเข้าไป ฉีดเข้าไป ตอนนี้โอ้โหโดนไปกี่เข็มวะเนี่ยดูดิทุกคน เอาแล้ว เอาแล้ว เริ่มส่งเสียงหลอนแล้วเป็นผีหรือเปล่าเฮ้ยกลายเป็นสีแดง โอ้โหแกฉีดอะไรให้ฉันเนี่ย โอ้โห ปล่อยทะลุกระจก ฉีดเข้าไปอีกดิสีส้มอัดเข้าไปอีกดิ อุ้ยไม่โดนไม่โดนอย่าพึ่งดิ อัดสีส้มเข้าไปอีกหนึ่งดอกทุกคน อุ้ยดูดิ อุ้ยตอนนี้มันใหญ่ครับจอเลย <laughs> ดูดิ โอ้แล้วมันกินเบอร์เกอร์ด้วยอะไรเนี่ย ตัวใหญ่ขนาดนี้อยากเจอ C4 ไหม เอา C4 ไปจัดการมัน แล้วเราจะตึงมันไว้ยังไงอ่ะเราจะทำไงให้เราจะโยน C4 เข้าไปได้อ่ะ มันตามติดชีวิตเราเลยอ่ะตอนนี้ทุกคน เฮ้ยแต่มันออกมาไม่ได้หรอกตัวมันใหญ่ เอา C4 ไปกินปิดประตู ยังไง ยังไง C4 รีโวอ่ะ <laughs> เฮ้ยแต่อยู่อุ้ย มีคนทุบเราอะไรเนี่ย ยังไงเรียบร้อยแตกจริง อ้าว สวยละแล้วเอา C4 มาวางทำไมในนี้ ถอยก่อน ถอยก่อนทุกคน โอ้ยจะกด NPC ลืมไปว่าถือ C4 อยู่ โอเค ไปเพื่อนช่วยกันฉีด เพื่อนเราบอกฉันมาช่วยนะฉีดแล้วฉีดเข้าไป อะไรมั่งไม่รู้ ฉีดเข้าไป กดอะไรได้ฉีดเลยทุกคน สีแดงสีเขียวสีม่วงเหมือนจะเป็นเบคอน ฉีด อุ้ย เอาฉีด สีม่วงสีเทา อุ้ยฉีดไม่โดนมันโดนตึงอยู่
Hi guys.
อุ้ยส่งเสียงด้วย เอาฉีดเข้าไปอีก โอ้แล้วมันเดินตามมาทำไมเนี่ย ปิดประตูก่อน จะกลายเป็นเบคอนละ เบคอนไม่มีอะไรเลยอ่ะ สีแดงฉีดเข้าไปอีก นี่ไงปักเข้าไป เอ้ามีปืนเฉย สวยแล้วเพื่อนเรา ออกมาเพื่อน ออกมาเร็ว โอ้โหมีปืนแล้วตัวแดงแล้วด้วยเบคอน เบคอนโมโหครับตอนนี้ตัวแดงไม่ใช่ตัวเขียวเอ้าตัวแตก เฮ้ยมันเหมือนไอ้นี่เลย อ้าวหายไปเลย เหมือนเฮลบอยอะเมื่อกี้อะ สีเหลืองสีม่วงสีขาว นี่ไงสีชมพู แบบอารามอารามฉีดเข้าไป กลายเป็นผู้หญิง แล้วก็เอาสีขาวผสมไป กลายเป็นสีฟ้าไม่ใช่สีขาว เบาๆ อุ้ยกลายเป็นสีชมพูสีแดง เฮ้ยเขาเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเลยตอนนี้หนูทดลองเรา อันนี้คือซอมบี้เนี่ยไวรัสเนี้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา นี่ไง ตอนนี้โดนไปกี่ดอกแล้วไม่รู้ทุกคน โดนเข็มไปกี่เล่มแล้วเนี่ยอุ้ย เฮ้ย กลายเป็น Thotsanon ทุกคน มันกลายเป็น Thotsanon ดูดิชื่อขึ้นหัวเลย อะไรเนี่ย สวัสดี Thotsanon เฮ้ยมาได้ไงอ่ะดูดิเราผสมไปผสมมากลายเป็น Thotsanon ดูดิหน้าเริ่มออกมาเป็นเราละนั่นไง มีสเก็ตบอร์ดข้างหลังเหมือนเราเลย แล้วก็กลายเป็นผู้หญิงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เฮ้ยอะไรเนี่ยขออีกดอกนึงเฮ้ยมีปืนใครยิง อ๋อข้างนอกโหตกใจหมดเฮ้ยนี่ซอมบี้ไม่เอา อันนี้สีส้ม เป็นไฟ จัดไปครับ Thotsanon มีไฟหน่อย ดู Thotsanon จะเป็นยังไงทุกคน อุ๊ย กลายเป็นอะไรเนี่ย กลายเป็นคีนทัส คีนทัส มันกลายเป็นเหล็กมันกลายเป็นอะไร คีนทัส Thotsanon Thotsanon คีนทัสอะไรไม่รู้ดูดิ ดูดิมีหูฟังแล้วก็มี <laughs> สเก็ตบอร์ดข้างหลังแล้วก็เป็นตัวเหล็กเป็นตัวอะไรเนี่ย ออกไปอีกดอกนึงแนวสีเหลืองเออสีแดง แต่เราจะฉีดนายได้เปล่าไม่รู้นะนายจะเล่นแล้วก่อนหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยแต่มันลอยอยู่นะ นี่ไงได้อยู่อุ้ยกระเด็น แต่ฉีดไปแล้ว ฉีดไปแล้วยังไงต่อ เอ้ยถอดหัวเอาหัวมาปาเราเอ้ยมันปาหัวออกมาข้างนอกได้ด้วยดูดิ <laughs> หัวนอนอยู่เนี่ยอะไรเดียเอ้ย ทำไมตัวนี้มันโหดจังวะเนี่ยเอาสีฟ้าไปทุกคน จัดไป เอาแล้วโดนสีฟ้าแล้ว แล้วมันจะกำลังจะฆ่าเราอ้าว ได้ดิสโก้เฉย มีสเก็ตบอร์ด เต้น <laughs> มันเต้นเฉยเลยดูดิ เอาจะเต้นด้วยฆ่าด้วยเอา แล้วหัวเอาหัวตัวนี้หายไปแล้วด้วยเอา นี่มีแสงด้วย จะเต้นด้วยจะฆ่าด้วยใช่ไหมเอา อุ้ยฉีดไม่โดนเดี๋ยวรอจังหวะก่อน ดิวโดนแล้วโอ้ยกระเด็น อุ้ยหายไปเลย คนมาล่องหน ดูดิหนูทดลองเราคือหัวไม่มีครับ <laughs> มีแต่แขนกับขาแล้วตอนนี้มันหายไปแล้ว มันล่องหนน่ะ เผาเลยแล้วกัน ตายไหม อุ้ยไม่ตาย มันไปไหนอะ เอาน้ำท่วมขึ้นไป โอ้โหสัตว์ทดลองตัวสุดท้ายเรา มันร้ายกาจมากตอนนี้มันหายไป ไม่อยู่ด้วยช็อตไปดิ ช็อตไม่โดนน่ะ งั้นลองเอา C4 วางไหม วาง C4 ไปทุกคน ดูดิตุ้มไหม ไม่ตายอ่ะ โอเคครับทุกคนตัวสุดท้ายเราหามันไม่เจอตอนนี้มันล่องหนไปแล้วครับ ใครสนใจอยากจะเล่นเกมนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับทุกคน สนุกดีครับได้ทดลอง ฉีดไปฉีดมากลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ อยู่ดีกลายเป็นตัวเราเฉยเลยทุกคน โยนหัวมาใส่เราซะอย่างนั้นน่ะ เล่นกับเพื่อนก็สนุกครับเล่นคนเดียวก็สนุกอยู่ทุกคน สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ Thotsanon ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับทุกคน ฉีดไวรัสสักทีนึงไหม นี่ไง หรือจะเอา C4 วาง C4 ไว้บนตู้นี้ พร้อมกับไวรัสทุกคนบ๊ายบาย